ลอยสิ
กำลังไป
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ระวังล้มนะหัวแตก
เดินเบาๆเออนั่นแหละนอนนั่งลง เออ <laughs> เอามาพัดไปละพัดไปละเอาไปหาพี่พีทละ
พูดแรง อ้าว
<laughs>
โอ้ตรงนี้หลุมใหญ่
จับไว้เออ นี่จับขาป้านี่อะ จับขาป้าแล้วก็ลอย
ไหลจริงนะนี่ไหลจริงเลย
จะไปไหน
ไหลจริงอันนี้ไหลจริง เอาปิดไว้อยู่ โอ้ โอ้ยแขนสั่นเลย
ฮะ
ระวังก้อนหินเห็นไหมดำๆเลยเห็นไหมจะเตะสะดุดนะ
อุ้ยตรงนี้ก็หิน
นภามาเล่นกับน้องตรงนี้นี่
มามามาตามมาตามมา
กางเกงพี่พีชจะหลุดเหรอ
โอ้ โอ้โห
พี่พีชมานี่ เมย่ามันลึกค่ะ
พอพอไปย่าเล่นตรงนี้
นี่ไม่ได้เล่นอยู่ตรงนี้เนี่ย
เออเนี่ยเอาจับขาป้าพรไว้แล้วก็ลอย
โอ้ โอ้
เออ จับขาไว้
โอ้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 
หืม
พี่จำได้ไหมเราไปทะเลแล้ว
ยังไม่สั่นเลย
เฮ้ยขอจะติดเอาคนละอัน
นภามาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเจออนาคอนด้านะ
เจอผงมอสซาร่า โอ้ยโอ้ย หิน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 
ตกนะนะตกนะตกนะ
น้ำเข้าหูไปตันแล้วเนี่ย
ถ้าจะกินต้องเลิกเล่นน้ำน้ำ
ดูนิ้วพี่พี่ดิ จับอยู่สองนิ้วเนี่ย โอ้ยนิ้วจะหลุดแล้ว โอ้โห
อย่ากระโดดมันจะเปียกมันเจ็บ
โอ้ยนิ้วหลุดไปแล้ว
เร็วอย่าขาลงหน่อย
โอ้ยโอ้ยหิน หินหิน หินหินจับหินอยู่ โอ้ยช่วยด้วย เออ โอ้ ไหลไหล
ลอยมาสิ ลอยมาเร็ว เอ๊บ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 
มันวิ่งดี
ได้ไหมหนู
แรงมันแรงจริงนะนี่
มันมีปลาเหรอ
ดูดูหินก้อนยังใหญ่มันยังลากตรงนี้ไปอยู่อ่ะ
เหรอ
พี่พีเอาให้ดูไหมว่าหินก้อนไหนอะ ก้อนเท่าไหนอะมาติน ดู
เอ้ยมันจะโดนกันนะนะ
ดำดิหน้าดำเหมือนพี่นะเห็นไหม โอ้ยลองดิลองนี้ลองว่ายน้ำดิว่ายทวนน้ำดิเออนั่นแหละ เออนั่นแหละมุดลงไป กั้นหายใจไว้ใครใคร
ไม่ไปพ่อ
ใครกั้นหายใจนานๆกว่ากันนะ
พาไว้
เอาเร็วใครกั้นหายใจนานกว่ากัน เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามแล้วมุดลงไปใครกั้นหายใจนานกว่ากัน หนึ่งสองสามกันดิ เว้ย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 
<laughs>
กลืนก่อนดิกลืนออกซิเจนก่อนอย่างเงี้ยกลืนกลืนออกซิเจนเข้าไปเยอะ
กูจะกลืนน้ำเข้าไป
กลืนออกซิเจนเข้าไปเยอะก่อนสวบ สวบเงี้ย เงี้ยเข้าไปให้มันเต็มปอดก่อน เออ
<laughs> ว้าย
กลืนเข้าไป
เออ
เอาไหม
แล้วพาเล่นอะไรอยู่คนเดียวน่ะ
เอาไหม อีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว
มาเล่นน้ำกับน้องนี่
หนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกทีเดียวเร็ว ใครจะชนะ
ไปคว้าเข้าเดี๋ยวมันเจออนาคอนด้าออกมานะ
หนึ่งสองสาม เอาวะเอาวะเอาวะ
โอ้
เอาวะเอาเฮ้ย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  พี่ดีปอดใหญ่กว่า พี่ดีปอดใหญ่กว่าเว้ย
ปอดใหญ่อะไรไปเป่าลูกโป่งโรงพยาบาลหัวลอกกันที่ตาย
เอาก็มันไม่มีแรงเป่ามันจะไออ่ะ
พี่ดีปอดใหญ่กว่า
โอ้ยอ้าว เจ็บตายเนี่ยจะตายจริงนะเนี่ย
อะไร
โอ้
ลาวอ่ะ ลาวเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออพามาเล่นน้ำกับน้องอ่ะโอ้ยงมปูนะแม่
รถผมก็พรเปียก
เดี๋ยวเขาจะขึ้นก่อนนะมันจะเล่นเนี้ยไป
โอ้ยโอ้ย
มา
เขาจะขึ้นก่อนมันจะหนาวแล้วนะมียาปากแร่แล้ว
ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ขอลูกยังไม่ปากแรก
เนี่ยตรงเนี้ยน้ำมันลึกหน่อยเนี่ยเล่นได้ เออดูน้อง
ตรงนั้นน่ะพี่เคยสร้าง
ผมไม่
เอา
ที่มัน
รองเท้าไปแล้ว
ไปไปรองเท้าไปไหน
นี่นึกว่ารองเท้าหลุด โว้ยปากสั่นแล้วค่ะปากสั่นแล้ว
พี่ยังไม่สั่นเลย
เออปากสั่นแล้วค่ะ
เมย่าถ้าผมเปียกขึ้นมานะ
มีคนบางคนปากสั่นแล้วค่ะ
เราเรา เออเดี๋ยวจะไปดูไปดูปูกัน ไปดูปูเดี๋ยวค่อยกลับมา
ปากไม่สั่นแต่ตัวสั่นทั้งตัวเลยอ่ะ
อืม
โอ้ ดูรถตู้เงี้ยต้องไป
นับ
ไว้ทำแคมปิ้ง
โอ้เมย่าสั่นแล้วนะ
เอาแล้วยุ้ยเดินขึ้นไปไม่เอาอาหารลงมา ในรถนะ
ไม่มีมือถือ
เออ ก็ว่ามีมือถือลงมาเหมือนกัน
ถือน้ำแข็งใสมาส่ง เรื่องถือน้ำแข็งใสมาส่งถ้วยยี่พ่อยอะเดินเข้าไปเดี๋ยวตะโกนบอกยี่พ่อยก่อน
มาเรามากั้น
เมย่าอย่าเพิ่งลงนะขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้นก่อนหนูหนาวแล้วปากหนูสั่นแล้วค่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
ยี่พ่อย ไปเอาอาหารที่รถ
ไปเลยไงหลังไงหลัง ไปแล้ว
ยี่พ่อยกลัวเมย่าไหลจมไปนู่นฟ้าโดดลงนี่เปียกเลย
มันว่าเส้นลึกว่ามันลึกตรงนั้นนะ
ลึก
ลึกเหรอ
ไปถ้าเมย่าจมไงตรงนั้นอะ
อย่าลึกนะเนี่ย
ลึกเหรอ
ลึกถ้าเมย่าจมไงมันไหลไปนี่ไงไม่มี
ตรงเนี้ย ไม่ว่าจริงตรงเนี้ยลึก
เราไง
แต่ฝั่งเนี้ย
ยายพ่อยอยู่ใกล้สุดไงยายพ่อยโดดเลย
ฝั่งนี้คุณลึกอ่ะดูดู
อยากได้หินก้อนนี้ไปไว้ตั้งไว้หน้าบ้านจังเลยเนี่ย
เอาไปสิเอาไป
<laughs>
เขาบอกว่าถ้าเอาไปได้ก็เอาไปโลด
จัดสวนหย่อมอ่ะ สวยนะเนี่ย เป็นรูปทรงที่สวยมากเลย
โหไม่มีแรงก้าวเลยมันแรงมากเลยนะ
น้ำมันแรงเนอะก็ฝนฝนก็ฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานเองเลย
อ่า
พยูนเกยตื้นแล้วครับ อืดแล้วครับ ขึ้นอืดแล้วครับคนนี้
เอ้ย นี่
ผมไม่อยู่นะ
ทำให้น้ำมันไม่ไหล
อืม
เนี่ยทำให้น้ำมันไม่ไหล
เออกันไว้กันน้ำไว้ กันน้ำไว้
โอ้
น้ำไม่สูง
ปดินมาดันหน่อยมันจะไหลไปกับน้ำแล้ว
มันจะไหนไปแล้วเนี่ย
เอาเอาระวังระวัง
หินเป็นยังไงไหมหินเจ็บไหม
ไปด้วยกัน
แม่บอกว่าอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งอันนี้นะให้นั่งอยู่ข้างบนกอดปากสั่นแล้ว
เอายุ้ยแกเลี้ยงไปเอาแล้ววะ
ไหลจริงเนี่ย
แล้วก็ไม่เอาถุงขนมมานะ ถุงขนมมาอยู่ต่างหาก แล้วก็ในนั้นมัน
ไปเจ้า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 เออตรงนั้นไหลๆอ่ะบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
มาอย่าง
<laughs> อย่าให้ป้าเปียกนะ
เนี่ยตรงนี้แหละไหลอะยายา
นู่นน่ะไปเลยพี่พีทกักไว้อยู่ พี่พีทตันทางไว้อยู่
ตอนนี้คนเมื่อยเลยจับอย่างแน่นเลย
โอ้ยมือเย็นหมดเลยอ่ะ
เอาเล่นเลยตรงนี้ไม่ยากทานน้ำไม่ให้แล้ว
มือเย็นละ
นี่มีหินให้นั่งเลยนะ โอ้ยโอ้ย
<laughs> โอเคจะหลุดแล้ว ดึงเกงขึ้นหน่อย
อยู่กับเกมมา อืม
พี่พีชไปเราไปเล่นกันไม่ต้องทำมาแล้ว
นั่งตรงนี้ก่อน
พี่พีช
อ้างอะไรวิ่งเลยตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะไปทั้งหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยมันจะไปหมดแล้ว
เสื้อน้องพีชสีน้ำตาลละ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ป้าวันดูป้าวันอิจฉามาไม่ถูกเวลาเวลาเขา
มันกลายเป็นสีเหลืองแล้วเนี่ย
มาฝนตกอย่างเดียวเลย
เออ มาฝน มาฝนตกไม่พอมาตอนเขาเปิดเรียน
ดูเมื่อกี้ดูพี่เอาขาไปข้างหน้าไม่ได้เลย
เออ เออ อย่าปีน ไม่ปีน ไม่ปีน มันจะเลื่อน
นี่
เออ แม่ก็พอแม่
แม่
แม่ก็พอแม่ นะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ฝากดูน้องด้วยนะคะ น้องชื่ออะไรคะ บอกก่อน เอาหันมาพูดก่อนค่ะดีๆค่ะ ชื่อชื่อจริงชื่อว่าอะไรคะ ชื่อจริงชื่อน้องอะไรนะคะ เอาเร็วๆเอาเอาเอา ไม่ชื่อจริงค่ะ พัชราอะไรคะ
พัชราภาเพชรแสง
อ๋อ เรียนอยู่ที่ไหนคะ ศูนย์อะไร
พัชราลาพิเศษ
ศูนย์พัฒนา
อยากกินทุเรียนอ่ะ
เด็กเล็กยาวเลี้ยงวัย
โอ้จังหวัดอะไรคะ โอ้
ปล่อยที่ปล่อยมันลอยไปที่
เมื่อกี้ดูมือพี่วินะพี่จะปล่อยไปตรงนี้นะ
ปล่อยมันลอยไป
ดูดิพี่กลับมาเลยพี่ปล่อย
เดี๋ยวไปเจออยู่บ้านยายยิ้มเดี๋ยวไปแซว
เบายิง เบายิง ไอ้พ่อมันไหลไป
ดูพี่จะปล่อยหินนะ
เย็นเจี๊ยบ ปล่อยแล้ว ย่าจับเย็นเจี๊ยบเลย
มาลูกมันสั่น
น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
ดูมันไปแล้วเนี่ย
น้ำเย็น
จะไปโยนมันจะโดนกันนะก้อนหินอะ
ไปไหนร้านกาแฟที่กิน ไปเว้ยไปเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยว่ายไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออปล่อยลอยไปเลยปล่อยลอยไปเลย ปล่อยให้น้ำพาไปไปเลยตามพี่พีไปตามพี่ไปที่
ขึ้นอืดแล้ว
ตามพี่ไปที่ ส่งตัวให้ดีส่งตัวให้ดีเก่งตัวไว้เก่งตัวไว้เออ
<laughs>
เฮ้ยไม่เก่งเหมือนพี่พีเลยว่ะ มันต้องเก่งตัวไว้
เมมานี่ก่อน นั่งบนฝั่งมั่งตัวเองอะ อะไรนะ